ตื่นมาจากที่นอนโง่แล้วสินะ และนี่มันคือที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่แมว คิดว่าแมว
โอ้ หมอปัญญาฮะ สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Among Us ฮะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสำรวจยานกัน อาบน้ำไม่ได้ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตากูไปไหน มี quest ให้ทำหรือเปล่า ไม่มี เอาลงโทษแล้ว เฮ้ย quest เยอะ เราอยู่ตรงนี้ฮะ เราต้องจำทางให้ได้เลย ตรงแถวเอิมวงกุฎนั่นจะเรียกว่า ถูกไหมไอ้ถูกจริงเว้ย นะไม่ถูก ด้วยเฟซอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ผมมาผิดทาง ผมต้องนั่งเดินไปเดินมาไปต่อไฟนู่นนี่อีกเวรกรรมชีวิตกูลำบากจังวะ แรกคนเดียวมันต้องเป็นอย่างนี้เลยฮะ นี่ ไฟละ กูไม่ทำละ quest นี้มันยากจังวะกูไม่ทำละเวน อ่าตรงนี้ งงทางอีก อืม ดูตรงแถวห้องคนขับคนขับเนี่ยตรงนี้เจอละ ไอ้นี่อีกแล้ว ตัวหุ่น เออบอกให้ไปดิ เฮ้ย
ไม่ใช่แม่
โอ้ไปบนตรงใดเหรอมันขับยากมากนะเกมนี้ จะ จบเลยนี่ฮึ นี่กูทำอะไรอีกนี่ อ๋อตรงข้างล่างฮะ มุดท่อไปมันไม่ได้คนเรามุดท่อไปไปไม่ได้กดอ่ะ อะไรของมันนี่ อืม มันยาว ไอห้องอันนั้นอีกเลยเหรอ กูไม่ไปได้ไหม ไปทางนี้ดีกว่า อ๋อรู้แล้วฮะ ตรงปืนอีกแล้ว เออกดออกเออ ตรงนี้ไม่มี อ่าไอไฟนี่อีกแล้วเหรอ easy เอง เอ๊ะบุตรไปดีกว่า โคคูดาว เออ มันมีกำแพงทั้งหมดไปนี่โอ้ยมันก็กระโดดข้ามไปไม่ได้ยังไงวีน โอ้โหเพื่อน Oh my god peace peace เถอะ peace peace กูดาว เออจะนี่ นี่พอมันกองอ่ะ เสร็จภารกิจแล้วสคริปต์ อืม ผมที่เดิมแล้ว โอเค โอ้ยอันนั้นไม่ได้อีก คือง่ายจังวะ เรามาหา quest ต่อไปฮะ ต้องลงไปกลางๆใช่ไหม แล้วห้องนี้โง่ ซึ่งต่อกับต้นไม้ easy จังวะ คนจะเลยคนอะไร เฮ้ย อืม แค่แถวนี้อีกแล้วเหรอ ระบบแต่ว่า มันคือไอ้นั่นอีกแล้ว เออจริงเว้ย ต้องเลือกไอ้ภูมิที่ต่ำกว่า easy โหเลยเฟซมันยังใกล้อีก ใกล้ใกล้ฮะ ง่ายจังเลย ไม่ใช่วิน กดคือ โอ้ยควันควันลงตัวฮะ โอเคเฟสสุดท้ายใช่ด้วย อืมกูทำตรงไหน ไหน ขบวนอีกแล้ว จริงเว้ยเอไฟนี่อีกแล้ว อืม คนมาขดมังกันฮะ อ้าว กูต้องเดินทางอีก กดดิ เสร็จละ โอ้โหอยู่ใกล้ฮะ ใกล้ใกล้ ไอ โอ้ กดทีวีดู อัปเดต เสร็จภารกิจได้เหรอ What the โอ้ยกูงงชีวิต กดพอตรงนี้ อืม ไป วันนี้ทำงานที่ดีฮะแม่ ช่างมันเถอะเวท มาครับพยาน ไปดู peace peace ไปดู peace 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 เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ